นี่คือช่วงสนทนาในรายการตีสิบครับฉากยังไม่เสร็จอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะฮะแต่แม้ว่าฉากของเราจะไม่เสร็จรายการของเราก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปช่วงนี้ช่วงสนทนาแขกรับเชิญของเราวันนี้ชื่อป๋าเทพโพงามครับ ป๋าเทพ โพงามผู้ที่มีชื่อเสียงในการลงทุนและก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในแง่ของการเป็นนักลงทุนล่าสุดป๋าเทพลงทุนอีกแล้วครับสร้างหนังครับจริงๆแล้วปกติโดยทั่วไปคนสร้างหนังเขาสร้างกันทีละเรื่องท่านผู้ชมครับป๋าเทพสร้างคราวนี้ทีละ5เรื่องครับ เรื่องแรกครับบ้านหลังสุดท้ายเรื่องที่2ลิเกผีเรื่องที่3คนเถื่อนแดนเถื่อนเรื่องที่4เรื่องนี้น่าดูเป็นอย่างมากครับจอมดาบฤทธิ์สีดวงทะลวงโลกัน เรื่องอะไรกันไม่รู้นี่โอ้โหนี่หนังสงครามครับสงครามครั้งสุดท้ายทีเดียว5เรื่องพร้อมกันเร็วๆนี้ใน coming soon coming soon โอ้โห อย่างรวดเร็วครับสร้างอย่างรวดเร็วแล้วก็สร้างได้อย่างน่าติดตามเป็นอย่างมากวันนี้จะมาพูดครับป๋าเทพ โพงาม อันนี้ครับอันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวีครับสวัสดีครับ
ป๋าครับสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับผม
เป็นไงล่ะ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
โอ้โหต้องพูดขอบคุณมากๆครับคุณวิทยวัฒน์ครับผม
ยินดีครับยินดีทำไมฮะ
แหมก็คือไม่คิดว่าคุณจะลงทุนให้ผมเรื่องขนาดนี้นะฮะ ผมรู้ว่าคุณวิทยวัฒน์ดีอยู่แล้วแหมเป็นคนที่มีน้ำใจ
เชิญนั่ง ยินดีครับป๋าวันนี้ผมจะจับผิดหนังป๋า
ครับ ครับผม
ไม่รู้อะ
รายการนี้มันยังไงเพิ่งจะเริ่มกันใหม่หรือว่าจะเอาไงกันครับผมเนี่ย
ทำฉากใหม่มันไม่เสร็จ
เมื่อกี้ไปนั่งข้างหลังอะตะปูจะตำตูดตายอยู่แล้วเมื่อกี้นะ
ไม่จริงๆตะกี้
ไม่ใช่มัน
นี่ใบบ้งใบมีดนี่มันยังตกอยู่เนี่ย
เนี่ยถ้าเกิดทำไงอะแขกเขารับเชิญมาใบมีดบาดก้นเขาทำไงเนี่ย คุณวิทยวัฒน์คุณ
มัน กวาดบอกให้กวาดให้หมดเพราะว่ามันยังไม่เสร็จ
ไม่ใช่รายการอย่างนี้นะคุณวิทยวัฒน์คุณไม่ใช่ว่าคุณอะไรทำที่มันง่ายๆนะ
จะ ไม่ได้
รายการคุณดังนะคุณรู้ป่ะเนี่ย
เอาจริงป่ะฮะ เอาจริงป่ะฮะ
ดูฮะดูทั้งนั้นเลยลูกหลานผมก็ดูเดี๋ยวนี้ปัญญาอ่อนกันหมดแล้วล่ะครับ
เสริมสร้างบันเทิงและปัญญา
เสริมสร้างเลยใช่ไหม
ฮะ
คุณต้องคิดนะว่าตอนนี้จะมีอะไรมาชนอะไรคุณมั่งแล้วคุณไม่รู้เรื่องมาแล้วเหรอเนี่ย
เอาจำเนอะไม่ต้องไปคุยไม่ต้องพูดตรงนั้น
ไม่ได้ความยุติธรรมต้องมีในมนุษย์เรานะฮะ
ทำไมล่ะฮะ
การทำอะไรกันแล้วแต่เนี่ยคนเราก็ต้องมีศักดิ์ศรี
นะฮะ
มีความเป็นคนหมายความว่าความคิดเนี่ย เหมือนจะเอามาชนกันอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องนะถ้าความคิดของผมนะคุณวิทยวัฒน์นะ
โทษป๋าไปพูดฝั่งโน้น
เดี๋ยวผมไม่คุยเขาเอง
เนี่ย โอ้ย นี่ ยังมีเรื่องต้องคุยเยอะเลยไม่สนใจมากไม่มีใครเขาสร้างหนังทีละ5เรื่องแบบป๋าคิดยังไงเนี่ย
ยังไงครับ ครับผม อ๋อ ก็ไม่ได้คิดยังไงก็คิดจะทำนี่ไงผมจะทำเป็นแบบอัลบั้ม เปิดออกมาเป็น เรื่องนี้เรื่องนั้นแล้วก็มีเพลงของลูกหลานของผมอีก
โอ้โห
แล้วนี่ก็จอมดาบฤทธิ์สีดวงทะลวงโลทะลวงทวารเอ้ย
โลกัน โลกัน
ทะลวงโลกันเนี่ย
ตัวเองสร้างเอง
มีหนังจีนลูกชายเป็นพระเอกไอเนี่ย
โอ้
ก็บอกแล้วแกหา
ทำไมต้องฤทธิ์สีดวงและทำไมต้องฤทธิ์สีดวงไปทะลวงโลกัน
คือในเมืองนั้นนะเขามีอยู่คือองค์เจ้าเมืองคือพระราชาองค์จักรพรรดิเนี่ย
ฮะ
มีกฎอยู่ว่าถ้าเกิดหัวเมืองไหนก็แล้วแต่ที่เป็นฤทธิ์สีดวงทวารเนี่ย ก็จะไม่มีโอกาสที่จะไปครองบ้านหัวมุมเมืองได้
โอ้
ต้องเปลี่ยนเลยไม่ว่าข้าราชการคนไหนก็แล้วแต่ที่เป็นฤทธิ์สีดวง จะห้ามเป็นข้าราชการ
อ๋อเป็นโรคต้องห้าม
ต้องออกไปเลย
ต้องออก
อย่างอื่นโรคอื่นไม่เป็นไรอย่างเดียววิฤทธิ์สีดวงเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าองค์จักรพรรดินี่ท่านไม่ชอบฤทธิ์สีดวงทวาร
ห้ามเป็น ใครคิดอ่ะใครคิดมุกไอ้เขาเรียกอะไรนะสคริปต์เนี้ยพล็อตเนี้ย
ก็ มีใครก็มี
<laughs> ทีมเดี๋ยว
โทษไม่ ก็ทำเองเนี่ย
ทีมเนี่ยทั้งหมดทำเอง
ก็เขียน
ทีมใหญ่ไหมทีมใหญ่ไหม
ประมาณ 6-7 คนแหละฮะมันไม่ใช่
<laughs> สร้าง5เรื่องนี้ 6-7 คน
ครับผมประมาณนั้น
นี่จริงๆแล้วไม่ได้ซีซัวนะฮะนี่สคริปต์ครับสคริปต์ของป๋าเทพครับ
มีสคริปต์เขียนอ้าวมันต้องมีที่คนจะทำหนังไม่ใช่ว่า
โอ้โห
มาทำอะไรแล้วไม่มีเหมือนรายการอย่างนี้ไม่ใช่
เป็นเล่มนี่
ต้องมี
เป็นเล่มท่านผู้ชมเป็นเล่มเลยแต่พอเปิดดูข้างหน้าปรากฏนี่ฮะรายการซื้อเหล็กและสร้างโรงงาน
ใช่ ไม่ใช่
เริ่ม 22 เมษายน 2547
มันเป็นสมุดเก่าที่เราจะทำตอนนั้นจะทำโรงงานนี้อยู่
อ๋อ
แต่ทำไปทำมาคิดไปคิดมาก็ไม่เจ๊งครับผมครับ
เจ๊ง นี่ฮะทำไมจะไม่เจ๊งนะครับขออนุญาตนะฮะรายการซื้อเหล็กครับเริ่มต้นที่หน้า 23 เริ่มต้นหน้า 23 ครั้งที่ 1 ไม่รู้อ่ะเนี่ยฮะนี่ไปให้อาโอ๊กไป
โอ้นี่ไปค้นมาจากไหนเนี่ย
1,200 ก็ลงไว้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเบียร์เนี่ยซื้อเบียร์เลี้ยงคนงาน200ลงไว้เรียบร้อยนะครับ ค่าเหล้าคนงานขนของไปศาลายา600 บาท นะฮะพ่อเอาเงินไปใช้10,000ที่สำคัญเนี่ยฮะตรงนี้ฮะเหลือเชื่อลงไว้เรียบร้อยครับ ซียูเข้ามาค่าตำรวจจับ โดนตำรวจจับ120นะฮะ ลงครั้งที่7เรียบร้อยลงไปครั้งที่7วันที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะฮะ ปรากฏว่าเนี่ยฮะมันมีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับมิน่าถึงเจ๊ง
ครับ ก็เอาที่งานเรา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงก็เลยพลิกอีกด้านหนึ่งป๋าเทพเริ่มต้นเลยครับเอาที่เหลือมาเขียนบท
ชอบถนัดไง
นี่ฮะ บ้านหลังสุดท้ายตาดำดำ ฉากแรกกลางวันกลองจับภาพหมู่บ้านกว้างๆออกไปถ่ายไปเรื่อยๆสักพักได้ยินเสียงผู้หญิงดังขึ้นพูดออกมาจากบ้านหลังไหนไม่รู้
บ้าแล้วมั้งบ้าแล้วมั้งเนี่ยเป็นอะไรขึ้นมาแล้วนะ
กล้องพยายามค้นหาจนรู้ว่ามาจากบ้านหลังไหนนิดพูดเอ๊ะเอาข้าวมากินก่อนแล้วนะลูกโอ้นี่เป็นเรื่องเป็นราวเยอะแยะเลยนะฮะเด่นแน่ๆก็คือผมไม่ทราบว่าป๋าจะ จับตลาดตรงไหนเหมือนว่าเป็นอารมณ์ขันค่อนข้างเรียกว่าอารมณ์ขันดิบค่อนข้างดิบใช่ไหมฮะ เราดูแล้วเหมือนว่ามันน่าที่จะยิ่งใหญ่แต่ผมไปนั่งดูแล้วผมจับผิดได้เยอะเลยวันนี้ขอจับผิดหนังหน่อย
ทุกอย่าง
สงครามครั้งสุดท้ายหนังสงครามเป็นเรื่องราวระหว่างอะไรนะ
ระหว่างพันธมิตร
ญี่ปุ่นกับไทย
พันธมิตรรบกับอเมริกาอะไรพวกนี้นะฮะ
โอ้เหมือนสงครามโลก
แต่ว่าถ้ามันก็คล้าย เป็นเนื้อหาเป็นเรื่องของปัจจุบันกันแล้วกันเราเอาไปผสมผสานเพื่อให้คนคิดเอาเองว่ามันยังไงอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ไปดูนะฮะเราจับผิดได้เฉพาะเอาช็อตแรกก่อนนะฮะลองดูท่านลองดูนะฮะดูแล้วลองจับผิดดูคิดว่าเห็นตรงไหนที่มันผิดพลาดบ้างนี่จับผิดหนังป๋าเทพโพงาม
นี่ฮะ
นี่มาแล้ว
เรือกองทัพพันธมิตรกำลังเคลื่อนทัพ
รถถังมาเพียบเลย
กำลังเคลื่อนทัพมา
โอ้โห โอ้โห
ยิ่งใหญ่ไหมล่ะ
โอ้ฉากใหญ่มาก
อ้าวลงทุนขนาดไหน
ลงทุนมาก
รถถังคุณว่าคันเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหเนี่ยโอ้แค่ดูก็รู้นะว่าเป็นเหล็กเนื้อดี
อ้าว
เหล็กเนื้อดีเลย
รถถังเยอรมัน อ้าว
รถถังเยอรมันพวกเราเห็นไหมจับผิดอะไรตรงไหนได้นี่ไม่ต้องพูดถึงเนื้อเหล็กของรถถัง เป็นเหล็กเนื้อดีอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องมองข้ามไป
เราติดต่อจากกองทัพเลยนะฮะไม่ใช่กองทัพไทยด้วยนะฮะ
เอาเลยฮะ กองทัพไหนฮะ
เราติดต่อจากกองทัพมาเลเซียเลยครับผม
โอ้มาจากมาเลเลย
ครับผม
รถถังนี้สั่ง import เข้ามาจากมาเล
มันเป็นของรัสเซียฮะตรงนี้เป็นรถถังที่เขาไม่ใช้งานแล้วเขาปล่อยผมก็เลยไปเช่าเข้ามานะฮะ
อ่ะลองดูนะฮะมีข้อผิดพลาดอยู่ในนั้นหนึ่งจุดชัดเจนเลยครับอ้าวลองดูเฉลยครับเนี่ยฮะ
ครับ
นี่รถถังอะไรที่มันมี
อะไร
ขาอยู่ตรงนี้ครับ มันมีขามนุษย์นะฮะ
ไม่ใช่ มันเป็นขาเขาเรียกว่า รถเนี่ยมันอะไรนะขาตะขาบใช่ไหมเขาเรียก
ตีนตะขาบ
ตีนตะขาบ
นะฮะ
แต่ของเราใช้ตีนคนเลยครับผม
<laughs> ลงทุน
อันนั้นตีนตะขาบ
เราใช้ตีนคนเลย
ลงทุนครับรถถังตีนคน
ตีนคน
ครับผม
จุดที่หนึ่งอ้าวจุดที่สองเชิญนะเราจับผิดได้ครับป้ามยิงโอ้โห
นี่ลบกันเห็นไหม
โอ้ลบกันปั๊ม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 โอ้ยิงกันแหลกลานนี่
น่ะประทัดทั้งนั้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะโอ้โหยิง ลบรถถังโอ้โหเครื่องบินมายิงป้ามนี่ระเบิด
โอ้มีขีปนาวุธ
ปั๊ม
เป็นไงเป็นไงฮะ
โอ้เป็นไงล่ะ
มีไฟลวกตัวด้วย
ช็อตนี้มีฉากผิดพลาดตรงไหนบ้างอ่ะดูนะฮะปั๊ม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  นี่ยิงปั๊มปั๊มปั๊มนี่ ลองดูนะฮะนี่คืออะไรย้อนกลับไปหน่อยเนอะปั๊ม ประทัดครับ อะไรป๋า
ครับผม
ปืนใหญ่เนี่ยเอาประทัดไปติดตรงนั้นเนี่ยนะ
รู้สึกว่ามันจะมีฉากเดียวนี่แหละนอกนั้นก็ใช้กระสุนจริงหมดนะครับผมครับผม
กระสุนจริงหมดเลยนะ เดี๋ยวเขาดูปืนกลนี่ปืนกลแท้ๆเลยครับปืนกลที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะลองดูนะเอามาดูเอาขอดูปืนกลหน่อย
โอ้นี่คุณไปเอามาด้วยเหรอครับ
โอ้ยนี่ครับเราให้ดูของจริงเลยฮะตาตาตา
<laughs>
อะไรเนี่ยนะครับ
หนังกู
ป๋า
โอ้เวรเลย
อะไรเนี่ย
ครับผม
นี่ไม้อัดก็ไม่ลงทุนนะ
นี่คุณจะขายหนังผมแล้วคุณจะมาทับถมหนังผมวะเนี่ย
เนี่ย สกอตเทปโอ้โห
โอ้
เหลือเชื่อ
มันใช้มานานครับหัวก็เลยห้อยนะฮะ
อ๋อใช้มานานแล้ว
ใช้มานานแล้วฮะ
อ๋อ
ธรรมดาหัวมันอย่างนี้นะครับผม
อ๋อ
ที่มันยิงหลายลูกแล้วฮะมันก็เลยห้อยบ้างครับผม โอ้
<laughs> โอ้โหเหลือเชื่อ
เวรจริงๆเลยครับ แม่
มันมีอะไรขอดู
ก็นี่ฮะแล้วมันจะยิงกับใครวะเนี่ย
แม่
เอาห้อยเลยตอนนี้
เอาไปเลยเห็นไหมอ๋อนี่เพิ่งรู้
ฮะ
นี่ฮะทำด้วยกิ่งอะไรเนี่ย ฮะ
ไม่ไผ่ไม่ไผ่
ไม่ไป โอ้
โอเคครับ
เหลือเชื่อแล้วนี่อะไรป๋า
อะไรฮะ อ๋อ
จรวดที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
โอ้ยมันยังมันเสื่อมยังระเบิดขึ้นมาคุณจะซวยนะ
โอ้ระวังระวังโอ้ระวังระวัง
ใช้ยังนะรู้ อ๋อถ้าหัวแดงเนี่ยแสงใช้แล้ว
ใช่แล้ว
ถ้าหัวแดงนี่ใช้แล้วครับ
แล้วนี่หมวกกันน็อกเลยนะฮะ
ครับผม คือก็ไปเอาไอ้โฟมมาโฟมฮะมาทำเป็นทหารเป็นหมวกทหารครับผม
โอ้ ทหาร โอ้โหเป็นหมวกโอ้เรียบร้อยจะดีมากเลยดีมากเลยเอาจับผิดครั้งต่อไปเราดูนะ
อ๋อคุณเอามาให้ผมมาประจานเงี้ยนะคุณบอกว่าดีมากอะฮะ
เราจับผิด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 
มันจะขายแล้วมันจะขายได้ไหมว่าหนังกูเนี่ย
ดูนะฮะ ช็อตครับต่อไปเอาดูฮะ
มีอีกเหรอ
ช็อตต่อมีโอ้มีเยอะฮะมีเยอะฮะนี่เฉพาะเรื่องเดียวฮะนี่ระเบิดโอ้โห
อ้าว
สนุกสนานยิงปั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 งตุ้ม
นี่ถ่ายเองเลยนะเนี่ยถ่ายเองเลยนะเนี่ย
นี่ถ่ายเองเลย ตาทันไหมทันไหมตะกี้นี้ เห็นอะไรไหมไม่ทันฮะไม่มีใครทันอ่ะลองดูช็อตนี้มีอะไรที่ต้องจับผิดอีกเป็นอย่างมากเลยลองดูนะฮะ
เวรจริงๆเลย
ว่ามีอะไรบ้าง
ตาวิทยวัฒน์เนี่ยเวรจริงๆเลย
มันแวบเดียวเองแวบเดียวนิดเดียวเท่านั้นเองฮะ เครื่องบินยิงปั้ม ไอหมาสองตัวเนี่ย <laughs> ทำไมไม่ไล่มันไปให้เรียบร้อยก่อนถ่ายป๋า
ไม่ใช่ผมก็คุยกับมันแล้วนะ
มันไม่ไปมันเอง
ก็บอกเฮ้ยเวลาเขาทำถ่ายแล้วมึงอย่ามาวิ่งแถวนี้
อย่ามายุ่งเลยนะ
แล้วผมก็ไล่มันแล้วไง
ไม่ยอมนะ
พอเราบอกเอาจริงเงี้ยมันก็เสือกวิ่งเข้ามา เนี่ยเดี๋ยวคนก็เลยพูดว่าผมนี่เป็นหนังหมาไปซะแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ มันเป็นเฟรมเดียวเองเลยนะเฟรมเดียวปึ๊บเดียวเท่านั้นเองฮะต้องจับตาดูให้ดี
มัน บางครั้งเราก็เป็นธรรมชาตินะบางทีมันไม่ได้เกี่ยวธรรมชาติหมามันไปจะอยู่ทั่วไปแหละมันไปไหนก็ได้
ธรรมชาติ แต่แล้ว ฮะ
สวัสดีครับเดี๋ยว
เขาจะมาตอนประมาณเที่ยงคืนฮะเอา เฮ้ย
โอ้
ประธานโทษ
พี่น้องจะไม่กลับเลยฮะเสร็จดันดาราไปแล้วเอ้า
ใครยังไม่กลับฮะพอดีได้ยินแว่วๆกำลังจะขึ้นรถ
ทำไม
อ๋อว่าป๋าจะมา
ก็จะมาทวงค่าตัวไอ้คนเถื่อนแดนเถื่อนอะไรเนี่ยฮะ
<laughs>
ซึ่ง
นี่ป๋า อย่าปฏิเสธนี่เขาแสดง
ผมเหนื่อยมากทั้งเรื่องเดินลากลงศพทั้งเรื่อง แดดก็ร้อน แล้วไปถ่ายนู่นนะฮะที่เขาใหญ่
ฮะ
แล้วเป็นคาวบอยคาดปืนแล้วลงศพทั้งเรื่อง
อืม
ตังไหนบอกว่าปิดกล้องจะให้
อ่า
หนังนี่ถ่ายตั้งปี47ใช่ไหม
<laughs> อ๋อนี่ตั้งแต่47 นะ
ไม่ รถกูเคยพูดกับมึงใช่ไหมว่าถ้าหนังฉายก่อนถึงได้เงินใช่ไหม
อ่าฮะ
เนี่ยเพิ่งจะมาฉาย
ยังไม่ฉายฮะ
ไม่ทีแรกบอกพอโปรโมทปุ๊บเนี่ยตังค์ได้เลยสด
ไม่ใช่เดี๋ยวไอ้นกมึงต้องคุยกับกูให้เรียบร้อยก่อนนะอย่างเงี้ย มึงต้องคุยกับกูก่อนนะ มึงทำอย่างเงี้ยสหมงคงพิงกูเนี่ย มึงทำอะไรอ่ะ
โอ้โห แหมใจเย็นเสียเจียง
มึงเนี่ย
ตกลงค่าตัวน่ะเท่าไหร่ที่มาทวงเนี่ยพี่โน้ต
ยังไม่ได้คุยกันเลย
ยังไม่ได้คุยครับ
ก็วันนั้นที่ป๋าตกลง ที่ป๋าตกลงกัน300,000ใช่ไหม
อะ
300,000ใช่ไหม
ใช่เหรอกูคุยกับมึงแล้วยังกูตกลงแล้วยังเดี๋ยวดิมึงต้องพูดมึงอย่าพูดอย่างนี้ดิโน้ต
วันที่ตกลงกันนะให้เมียใส่เสื้อคอเว้า
3,000 ที่พูดกันแต่แรกเลยอะจำไม่ได้เหรอ
โอ้ยป๋าปากเค็มอะ
สาม
ไม่ป๋านั่งคุยต่อเหอะผมไม่มีอะไรผมไม่ได้มาทวง
เฮ้ยแล้วหนังโน้ตด้วยจะเห็นบอกอะไรจะทำเรื่องใหม่อะไรเขาอยู่เหมือนกันเนี่ย
โอ้ยหนังผมดีอยู่แล้วดีกับหนังป๋า5 เรื่องรวมกันอีกครับ
ให้ดึกดำดื๋ยกูหน่อยให้เหมือนดึกดำดื๋ยกูหน่อยดิ
ความจริงไม่ได้มาทวงค่าตัว พอดีเมื่อกี้ผมขอทางรายการขอ
แกรวยอยู่แล้วจะไปเอาฉันทำไมอะ
สาธุป๋านี่เป็นคนที่พูดดีจริงๆนะเนี่ย
รวยอยู่
ผมขอ
โอ้ยปากเค็ม
มือเข็มผมขออนุญาตคุณวีทีเจ้าของรายการคือจะมาช่วยโปรโมทว่า
ครับ ครับผม
ผมไม่เคยแสดงภาพยนตร์อะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ตัวต่อตัวนะ
เป็นหนังที่แปลกมาก
ยืนดวลกันเลยอ่ะ
ครับ
เฮ้ย ไอ้ไม้ไอ้ก็ชื่ออะไรวะในหนังเรื่องอะไรวะชื่ออะไรวะไอ้ไม้เรื่องไงเนี่ย
ค่าตัวยังไม่รู้เลยให้หรือยังจะมาจำชื่อได้ไง
ยืนกันเลยล่ะคล้ายๆว่าโน้ตเนี่ยเขาลากโลงศพมาตามเพื่อจะมาฆ่าผม
ครับ
มาเจอกันปุ๊บเฮ้ยเจอกันได้จำกันได้หรือเปล่าที่แคลิฟอร์เนียที่เราเจอกันน่ะ เจอที่แคลิฟอร์เนียมาทีนึงแล้ว
โอ้โห
แล้วเป็นทางหนังที่คนอื่นไม่เคยเห็นครับคลานเข้าไปที่ ทรายแบบกันดารมาก
โอ
มีแต่ต้นตะบองเพชรปากแตกแห้งหิวน้ำแทบตาย
้
แต่แง้มต้นกระบองเพชรมาจะมีก๊อกน้ำไหลโจกโจกอยู่ไปดูนะครับผมว่าในโลกนี้ไม่มีใครทำหนังได้อย่างเทพโพงามครับ ขอให้รวยครับขอให้รวยครับ
ขอบคุณมากครับพี่โน้ต
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
โงามครับขอบคุณ
มากโอ้ยเฮ้ยนวดเยี่ยม
อะไร
เยี่ยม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 
อ๋อนึกว่าจะจ่ายตังค์
มายังไม่ฉายยังไม่ฉาย
ได้เยี่ยม เนี่ย
ลองดูนะฮะเป็นภาพยนตร์แนวตลกเขาเรียก สำหรับผมเรียกว่าตลกดิบนะฮะตลกดิบดูแล้วขำ ดูแล้วมันไปอีกแนวหนึ่งนะฮะ
หนังเนี่ยมันไม่ใช่ดูฮาดูขำๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองมันก็เป็นเรื่องเป็นราว
ไม่ได้ดูนี่ไม่ได้ฉายในโรงใช่ไหมฮะ ฉายเป็น
โอ้ไปฉายแล้วในโรง
VCD
เป็นซีดีครับผมกลับว่าเราจะทำเป็นแบบเหมือนอัลบั้มนะฮะเป็น คล้ายๆครอบครัวของป๋าเทพทำกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะออกเป็นในแนวนั้นลูกหลานมั่งเดี๋ยวมาร้องเพลงมั่งเล่นหนังมั่งอะไรแล้วต่อไปอยากจะให้เป็น
ป๋าเทพแฟมิลี่
อยากจะทำเป็น เป็นบริษัทเหมือนกับขายหนังที่ว่าชาวบ้านอะไรง่ายๆเราไม่จำเป็นจะต้องอะไรที่มันมีต้องลงทุนต้องอะไรมากมายกว่าจะได้แต่ละเรื่องเพราะคนดูหนังเนี่ยส่วนมากจบเรื่องเขาก็อยากจะดูใหม่อีกแล้ว
แล้วยังไง เนี่ยพอคนดูแล้วเขาอยากจะดูแล้วเนี่ย5 เรื่องนี้เนี่ยเขาจะไปซื้อได้ที่ไหนปะ
ครับตอนนี้ก็ใส่เสียงอย่างเดียวฮะตอนนี้ผมขอเวลาอีกสักไม่เกินเดือนหน้าเนี่ยเรียบร้อยฮะไม่เกินเดือนนี้สิ้น
อ๋
เดือนหน้าเดือนที่เราคุยกันอยู่นี่แหละ
อครับ
คงจะเรียบร้อยพอได้ใส่เสียงใส่ซาวใส่อะไรกันอยู่
ยังไม่ได้วางนะฮะท่านผู้ชมยังไม่ได้วางนะฮะแล้วไปซื้อข้าวหลามหนองมนไม่มีแถม นะครับไม่มีแถม ซื้อตามร้านได้แน่นอนนะครับ
ซื้อซีดีเรา5 แผ่นเราแถมหมูกิโลนึง ต้องอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> อย่างนี้เลยก็ได้
ครับผม บ้านเราตอนนี้เราจะไปเอาอะไรมากมายก็ไม่ได้เราต้องเห็นว่าหลายๆคนเนี่ย
ยัง
เศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ค่อยดีแล้วก็อะไรบ้างที่ว่าพอเพียงแล้วอะไรบ้างที่ว่าทำให้ประชาชนเขาพอได้เสพสมที่ในสิ่งที่พอราคาพอกันเอง
ครับ ราคาไม่แพงแน่นอนนะฮะภาพยนตร์ 5 เรื่อง
ที่ถูกได้ ครับผม 5 เรื่อง
ขายพร้อมกันเลยเป็นชุดเลยนะฮะ
ครับผมเป็นชุดเลยครับ
ดูทีเดียว5 เรื่อง
ครับ
แล้วถ้าใครจับผิดอะไรมาได้
เอาเก็บไว้ไป เวลาเรามาดูเสร็จแล้วเราก็เอามาตั้งเก็บไว้ดูเป็นเรียกอะไรที่ระลึกยามที่ผมไม่อยู่แล้วผมไปอเมริกาแล้วไม่กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอา
นี่ <laughs> ไปอเมริกา
ไว้ดูได้ ไว้ดูได้เมื่อไหร่ดูเสร็จแล้วก็เสียบไว้อัลบั้มอีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ได้
เอาทำสวยๆหน่อยอะไรเงี้ย
อยากให้ท่านผู้ชมลองดูนะฮะดูแล้วลองจับผิดหนังป๋าเทพเข้ามาส่งเข้ามาในรายการได้นะฮะลองดูซิว่าเราจะสามารถทำอะไรได้
ครับ ยัง เราไม่ท่าเรื่องนะเรากำลังทำต่ออีก3 เรื่องพอจบ3 เรื่องก็ทำต่ออีก3ทีละ3 เรื่องบล็อกทีละ3 เรื่อง 3เรื่อง
นี่รอให้ครบสัก14 เรื่องแล้ว ขายพร้อมกันเลยไม่ดีเลยฮะป๋า
มา
ขายเป็นกุรุต
ลงทุนกับผมไหมคนละครึ่งกันไหม
<laughs> ป๋ามีชื่อมากเลยเรื่องการลงทุนผมมีบางอาจนะครับ
ไม่ใช่
เรื่อง
คุณวิวัฒน์เดี๋
ฮะ
ยวเรามาคุยกัน
โอเค
กำไรชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเราและเป็นสิ่งที่เป็นความภูมิใจของเราที่ได้ทำดีกว่าที่คนอื่นที่เขายังไม่ได้คิดอ่ะอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราได้กำไรแล้วเราได้นำหน้าเข้าไปแล้ว
ครับ
ในใจของเรา
ครับ
แต่เราอาจจะอยู่ที่ว่าคนอาจจะมองไม่ได้มองตรงนี้แต่ว่าเรามีความภูมิใจทุกอย่างสำเร็จทุกอย่างถ้าเราคิด
ครับ
นั่นคือสำเร็จแล้ว
ลองดูนะฮะ
ไม่จำเป็นต้องรอสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ลองดูนะฮะ5 เรื่องนี้ครับภาพยนตร์โดยเทพ โพธิ์งามขอบคุณมากครับป๋าครับ
ครับผม ขอบคุณมากคุณวิทย์วัฒน์โอ้โห
ขอบคุณครับครับยินดีครับ
ไม่น่าเชื่อเลย
<laughs> พักสักครู่เดี๋ยวมาครับ
ขอบคุณมาก